ดีลเด็ด Festival รวมนิทานป๋องแป๋งเตรียมความพร้อมคุณหนูกับ สี่ ชุดช็อปจุใจ ส่งฟรีทุกชุด มีชุดไหนกันบ้างไปดูกันเลย ชุดแรกจะเป็นชุด Safety First นะคะ ชุดนี้จะสอนให้ลูกรู้จักป้องกันและเอาตัวรอดจากเก้าภัยใกล้ตัวกับกิจกรรมภายในเล่ม ก็จะมีเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการตอบคำถามต่างๆ แล้วก็เป็นเรื่องของสติกเกอร์ด้วยนะคะ มีสติกเกอร์ให้แปะภายในเล่มด้วยค่ะ ก็สติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ที่เสริมทักษะทางด้าน อี เอฟ ด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องอย่าติดจอนะป๋องแป๋งนะคะ ก็เป็น Activity Book ประกอบนิทานแสนสนุกค่ะ เรียนรู้การใช้เวลาอยู่หน้าจออย่างเหมาะสมให้กับเด็กๆนะคะ ระวังตกน้ำนะป๋องแป๋งค่ะ เดี๋ยวไฟไหม้นะป๋องแป๋ง ไม่ปลอดภัยนะป๋องแป๋ง พร้อมใหม่นะป๋องแป๋ง เดี๋ยวหลงทางนะป๋องแป๋ง อันตรายนะป๋องแป๋ง ระวังโควิดนะป๋องแป๋ง อย่าไว้ใจนะป๋องแป๋งเซตนี้เป็นชุด Safety First มีทั้งหมด เก้า เล่มด้วยกันค่ะ ชุดเตรียมความพร้อมนะคะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด สี่ เล่มด้วยกันค่ะ เล่มแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องป๋องแป๋งถูกลืมในรถค่ะ เล่มนี้ก็จะสอนให้เด็กรู้จักวิธีการเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถคนเดียวนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นป๋องแป๋งข้ามถนนค่ะ ก็จะสอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักการข้ามถนนนะคะ แล้วก็การเดินบนทางเท้าระวังการเกิดอุบัติเหตุต่างๆค่ะ เล่มที่สามจะเป็นเรื่องป๋องแป๋งติดลิฟต์ เตรียมความพร้อมให้ลูกนะคะสำหรับการขึ้นลิฟต์นะคะ แล้วก็การรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุต่างๆในลิฟต์ได้นะคะ ก็รู้จักให้เด็กๆเนี่ยเอาตัวรอดนะคะ เก้าอี้ของป๋องแป๋งก็จะเป็นเรื่องการให้เด็กๆมีวินัยในการใช้คาร์ซีทนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ สี่เล่มนี้นะคะ ในชุดเตรียมความพร้อมนะคะ ต่อไปค่ะเป็นชุดที่สามนะคะ เป็นชุดวัยเยาว์ค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่สร้างสุขนิสัยที่ดีให้กับลูก แล้วก็สอนให้เด็กๆรู้จักการสร้างวินัยแล้วก็มีความรับผิดชอบในตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัว เรื่องนี้นะคะจะสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักการแต่งตัวด้วยตัวเองแบบง่ายๆค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นป๋องแป๋งแปรงฟันสอนให้เด็กๆรู้จักแปรงฟันด้วยวิธีง่ายๆนะคะ โดยแปรงฟันเองนั่นเองนะคะ เล่มนี้จะเป็นป๋องแป๋งไม่อยากกิน สอนให้เด็กๆรู้จักการทานอาหารที่มีประโยชน์ และเล่มนี้ค่ะป๋องแป๋งไม่ยอมนอนทำให้เด็กๆนะคะ รู้จักการนอนให้ตรงเวลานั่นเองนะคะสำหรับสีเล่มนี้ ชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุด อี คิว ค่ะป๋องแป๋งชุด อี คิว นะคะ เป็นชุดที่สอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักการควบคุมอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ เรียนรู้การรับมือในด้านของอารมณ์ด้านลบนั่นเองนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่เล่มด้วยกันค่ะ เล่มแรกนะคะ จะเป็นเรื่องป๋องแป๋งหน้ายู่ค่ะ เล่มนี้จะสอนให้เด็กๆรู้จักการแสดงออกอย่างเหมาะสม ทั้งเรื่องของอารมณ์ผิดหวังนะคะ หรือว่ากำลังน้อยใจหรืออารมณ์ต่างๆนะคะ รู้จักรับมือจัดการกับอารมณ์แบบนี้แสดงออกอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ เล่มต่อไปเป็นเรื่องป๋องแป๋งกลัวความมืดนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่สอนให้เด็กเนี่ยรู้จักการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะคะ หรือว่าการกลัวความมืดต่างๆนั่นเองค่ะ เล่มต่อไปเป็นเรื่องป๋องแป๋งกลัวหมอนั่นเองนะคะ เล่มนี้ก็เป็นการ สร้างทัศนคติที่ดีให้กับเด็กๆในการไปหาหมอนั่นเองนะคะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ ป๋องแป๋งโกรธแล้วนะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สอนให้เด็กๆรู้จักการระงับอารมณ์ตัวเองนะคะ แล้วก็จัดการกับอารมณ์โกรธของตัวเองได้ค่ะ ก็จะเป็นชุดนี้ทั้งหมดนะคะ มีกันทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะคะ แล้วก็พิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อนิทานป๋องแป๋งนะคะ เตรียมความพร้อมคุณหนูนะคะดีลเด็ดครบทั้งหมด สี่ ชุด ยี่สิบเอ็ด เล่มนะคะ จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีกระเป๋าพาสมูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยค่ะ ส่งฟรีคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ